นิทานไทย
ห้องสมุดเที่ยงคืน ทั้งหมดเริ่มจากการวางเดิมพันที่พวกเขาไม่ควรรับ ตอนนี้ลึกเข้าไปในป่า สหายทั้งสี่พบว่าตัวเองหลงทาง และกำลังเจอกับสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นมาก รู้ทั้งรู้ว่าไม่น่ามา เซน เพราะนายคิดพิเรนนั่นแหละ พวกเราก็เลยหลงทางแล้วเนี่ย
ฮ่าฮ่าใจเย็นนะลีน่ายังไงก็คือการเดิมพัน เธอแพ้ถึงต้องมาไง ป่านี่ก็ไม่ได้แย่นี่ จะมีอะไรแย่กว่านี้อีกล่ะ ก็แน่นะสิ จากปากคนที่แม้แต่แผนที่ก็ดูไม่เป็น นี่คือผลจากการที่ปล่อยให้มือสมัครเล่นนำทาง
เออไม่เอาน่าพวกเรา อย่าปอดแหกไปเลย เดี๋ยวเราก็หาทางออกได้
อย่าทำเหมือนว่าฉันบังคับพวกเธอสิ นี่นี่รู้หรือเปล่า ฉันยัดคุกกี้เข้าปากได้ยี่สิบชิ้นเลยนะ
นายเอาทักษะนี้ปกป้องโลกได้นะ
พวกเรา ทำไมฉันรู้สึกเหมือนมีคนมองเราอยู่
พวกเขายังไม่รู้ตัวแต่อีธานพูดถูกมีบางอย่างจ้องมองพวกเขา บางอย่างที่เก่าแก่รอจังหวะในการเข้าโจมตี ทั้งกลัวและสงสัย สหายกลุ่มนี้ยังคงเดินเข้าไปในป่าลึกที่ไม่รู้จัก มีแสงประหลาดลอดผ่านต้นไม้ แทบจะดึงดูดพวกเขาเข้าไปหามัน เดี๋ยวนะบางทีเราไม่ควรที่จะ
ทำไมล่ะ จะมีอะไรแย่กว่านี้อีกล่ะเอ๋ อ้า
ไม่นะเซน
ลีน่า
ไม่
อ้า
และเป็นไปตามนั้นการผจญภัยจึงเริ่มขึ้นพวกเขาตกลงไปในกระแสน้ำวน และไม่ได้ลงไปในป่าหรอกนะ แต่เป็นสถานที่ที่แปลกกว่านั้น ห้องสมุดใหญ่โต ไม่มีที่สิ้นสุดและเก่าแก่ นี่มันห้องสมุดเหรอ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาคือชั้นหนังสือยาวสุดลูกหูลูกตา บันไดหมุนวนแขวนอยู่ทุกทิศทาง ท้าทายแรงโน้มถ่วง เป็นภาพที่สวยงามมาก แต่ว่ามีบางอย่างในเรื่องนี้ที่รู้สึกแปลกๆที่นี่น่ากลัวเป็นบ้าเลยอะ ตอนที่พวกเขาเดินผ่านชั้นหนังสือสูงตระหง่าน พวกเขาเห็นว่าหนังสือแต่ละเล่มและชื่อของมันสะท้อนถึงลักษณะที่หยั่งลึกความกลัว และความฝันของมัน มีอาผู้ปรารถนาทุกสิ่งย่อมไม่ปรารถนาสิ่งใด ขอโทษนะ <laughs>
อีธานโฉมหน้าสมบูรณ์แบบพังทลายภายใน ฉันพังทลายเหรอ
ดูนี่สิ ลีน่าสาวน้อยผู้กลัวสรรพสิ่ง โอเค นี่มันระบุชัดเกินไป
<laughs> ดูนี่ดูนี่ เจนเด็กหนุ่มคว้าชัยแต่พ่ายทุกครา ลึกซึ้งมากเลยนะ
ทันใดนั้น มีเงาโผล่ออกมาจากความมืด สูงผอม ดวงตาเป็นประกายจากหลังแว่นตาทรงกลม เสื้อคลุมที่พาดบนไหล่โบกสะบัด
เออ
ฮะ
ฮะ แหมแหมแหม เห็นไหมล่ะความรู้นั้นคืออำนาจแต่จงระวัง อำนาจนั้นช่อฉนเช่นกัน ว้าวโผล่ออกมาอย่างเจ๋ง
คุณเป็นใครกันเนี่ย แล้วที่นี่คืออะไรอ่ะ
ฉันคือผู้ดูแลห้องสมุดเที่ยงคืนนี้ และพวกเธอ คือผู้แสวงหา
คุณพูดสไตล์นี้เป็นปกติเหรอ ฟังนะคุณ คุณปริศนา ทำไมหนังสือพวกนี้รู้เรื่องพวกเราได้
ห้องสมุดสะท้อนจิตวิญญาณ มันเผยเรื่องราวที่พวกเธอได้เขียนไว้และเรื่องที่ยังไม่ได้บอก
นั่นไม่ช่วยอธิบายอะไรเลยนะ บรรณรักษ์กระพริบตาเมื่อดึงหนังสือเล่มหนึ่งออกมาจากชั้น ชื่อหนังสือส่องสว่างกว่าเล่มอื่น คนแรก
หวังว่าเล่มนี้จะช่วยได้นะ
มันหมายความว่ายังไง คนแรกเนี่ย
รู้ไหม ฉันเชื่อเสมอว่าสิ่งแรกมักตามด้วยความกลัว เธอจะเปิดบทใหม่เมื่อเธอผ่านมันไปได้เท่านั้น เธออยากเปิดหรือไม่ แน่นอนสิจะมีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกล่ะ
อ๋อหยุดพูดแบบนี้ที่เธอเซน แต่สายไปเสียแล้ว พวกเขาแทบไม่เปิดหนังสือ พื้นก็สั่นไหว กระแสน้ำวนอยู่เบื้องล่างพวกเขาดูดพวกเขาลงไป
โอ้ฉันอยากจะอ้วก
อย่าเด็ดขาด พวกเขามาอย่างเมืองที่น่าขนลุก มันทั้งมืดและเหน็บหนาว นาฬิกาเรือนใหญ่ห้อยลงมาจากท้องฟ้า
เออเออ
ฉันเบื่อที่จะถูกพายุทอร์นาโดโยนไปมาแล้วนะ
พวกเราอยู่ที่ไหนแล้วนาฬิกานั่นลอยกลางอากาศได้ไง ฉันฉันฉันอยากกลับบ้าน เออเออ เออ
โอเคเราต้องใจเย็นกันก่อนเราต้องฝันไปแน่ๆเลย โอ้ย
อ๋อฮะ น่าสนุกดีนี่
เมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าไปในเมืองแห่งเงา มีหอนาฬิกาตั้งอยู่พร้อมบางอย่างล้อมรอบอยู่
ใครช่วยบอกทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเธออยากออกจากบทชีวิตนี้ ช่วยปลดปล่อยเมืองแห่งเงา จากเงื้อมมือของปีศาจเงาและเริ่มเวลาใหม่ โชคดี ไอ้หมอนี่เป็นใครกัน
ถ้าอย่างนั้นหนึ่งเราไม่ได้ฝันไปสองเราอยู่ในเมืองที่ชื่อว่าเมืองแห่งเงาและสามเราต้องเอาชนะเจ้าสิ่งที่เรียกว่าปีศาจเงา ได้เลย
รู้ไหมฉันลากพวกเธอมาเจอเรื่องพวกนี้และฉันจะเป็นคนจัดการเอง
แต่ความกล้าหาญของเซนชะงักลงเมื่อปีศาจเงาเข้ามาใกล้ ความกลัวการพ่ายแพ้เริ่มท่วมท้น
โอเค ฉันน่าจะจัดการคนเดียวไม่ได้ อย่าคิดว่าฉันจะไปกับนายนะฉันจะไม่รับผิดชอบอะไรขอเอาตัวเองให้รอดก่อน
และปีศาจเงาตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวนะ ฉันกลัวการอยู่กับตัวเอง และปีศาจเงาตัวใหญ่ก็ใหญ่ขึ้นอีก ทำไมมันตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆล่ะก็ได้ ฉันก็ไม่ชอบสิ่งที่ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่ว่ายืนเฉยๆมันก็ไม่ช่วยอะไร ฉันจะลุยเอง เดี๋ยวเธอทำได้ยังไงอะ อะไรนะฉันไม่ได้แตะตัวมันเลย
เราแพ้แน่
เดี๋ยวนะ มันกินความกลัวของพวกเรา ทุกคน เป็นอย่างที่บรรณรักษ์บอกเลย ความกลัวมาก่อน ถ้าเราเผชิญความกลัว ปีศาจเงาก็จะสูญเสียพลังงาน เซนยากที่จะคล้อยตาม แต่ว่ากระนั้นความกลัวที่จะพ่ายแพ้ได้หยุดทุกสิ่ง
เอาล่ะทุกคน ฉันอยู่กับพวกเธอ ฉันไม่มีทางแพ้ถ้าไม่ลุกขึ้นสู้ ใช่ไหม ใช่อย่างนั้นแหละเย
ใช่อย่างนั้นแหละเย้
้
พวกเขาร่วมใจกันเดินเข้าไปหาปีศาจเงา และน่าแปลกใจ ปีศาจเงาตัวเล็กลงทันตา และในที่สุด ปีศาจเงาก็หายไป และไม่นานชาวเมืองก็ออกมาส่งเสียงเชียร์ พวกเขาบอกสหายว่า เวลาของพวกเขาหยุดลงเป็นเพราะปีศาจเงา และเมื่อพวกเขาปราบมันได้ เวลากลับหวนคืนและทุกคนปลอดภัย
แต่ทำไมยังมืดอยู่ล่ะ อ่าเพราะนี่คือเมืองแห่งเงาเหรอ โอ้ <laughs> ใช่ พวกเขาอยู่ในเงามืดโดยไม่มีแสงไฟได้ยังไงกัน ฉันไม่รู้ และ
ทันใดนั้นประตูได้เปิดขึ้น สหายรู้ว่ามันจะพาพวกเขากลับไปหาบรรณรักษ์ลึกลับ พวกเขาร่ำลาและออกจากเมืองแห่งเงาไปด้วยกัน
ฮะ
อะไรกัน
อะไรกันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้นไม่
ไม่นะ พวกเธอทำภารกิจสำเร็จแล้ว
ทำไมคุณถึงใจเย็นนักอะไม่เห็นสิ่งรอบๆตัวเลยเหรอ ห้องสมุดกำลังถล่มนะ
นั่นคือผลงานของชะตานะ ทุกอย่างจะด้วยเวทมนต์หรือไม่ก็ต้องมีจุดจบ ความกลัวของพวกเธอถูกเปิดเผยแล้ว บทบาทของห้องสมุดเที่ยงคืนก็สิ้นสุด การเดินทางของพวกเธอเพิ่งเริ่มต้น เดี๋ยว แล้วคุณเป็นใคร ฉันคือผู้ดูแลห้วงเวลา งานของฉันคือชี้นำให้แก่ผู้หลงทางแต่ไม่ก้าวถอย จำเอาไว้ โชคชะตาของทุกคนเชื่อมโยงกับเวลา
และนั่นเอง ห้องสมุดเที่ยงคืนก็หายไป และสหายได้กลับมายังป่าเหมือนเดิม
พวกเธอหลงทางเหรอ ขึ้นมาสิ
สหายรู้ดีว่าไม่ควรจะถกเถียงกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น พวกเขาส่งยิ้มให้กัน และกระโดดขึ้นรถไป